ตัวนี้220แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็น Receiver หลอดนะ
Fisher
Fisher โอ้โห
รุ่นนี้ก็ไม่เจอนะ <laughs> มีแต่ของที่ไม่ค่อยเจอรุ่นนี้1,800ส่วนมากจะเจอ800เยอะนะฮะ
ก็คือรุ่นใหญ่เลยนะฮะ
1,800 ใช่แต่1,800ไม่ค่อยเจอครับน้อย
หนักหนักอึ้งเลยนะ อันนี้ก็คือเป็น220เรียบร้อยแล้ว
ครับไป120แล้ว
ลูกใหญ่ๆก็มีนะอย่างนี้
ใช่ใช่เลย
สำหรับคอเครื่องเสียงเลยนะฮะ
หาไขควงแป๊บนึง
Infinity นะฮะ นี่ ดอกใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะเสียงกระตุ้มเลยนะ โอ้โห โอ้โหเปลี่ยนเพลงพอดี โอ้ขึ้นมาสวยเชียว สายกริป เดี๋ยวหลอดต้อง warm สักนิดใช่ไหมฮะ
ต้องให้มันร้อนนิดนึง
ตัวนี้นะฮะ วิทยุนี้รับคลื่นไทยได้เลยฮะ
ชัดเป๊ะเลย
โอ้โห เนี่ย Fisher นะ เริ่มติดแล้วฮะเริ่มติดแล้ว โอ้นี่ชุดเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้เราบอกราคากันยัง
ตัวนี้เหรอ
ฮะ
39,000
39,000จากลำโพง B&W นะฮะ B&W เท่าไหร่นะฮะ
5,500
25,500นะฮะ นี่ฮะโอ้ย อันนี้คือจากตัวนี้เข้าไปลำโพงเลยนะฮะ
ใช่
เพียวๆเลยไม่มีตัวอื่นเลย เป็นหลอดนะฮะเป็นหลอด
Fisher
ปกติต้อง warm นานไหมครับถ้าเป็นหลอด ถ้าเกิดเราเปิด
บางคนบอกเปิดทิ้งไว้แล้วก็ไปอาบน้ำแป๊บนึงแล้วก็มานั่งฟัง
ฮะสักประมาณสักเพลงสองเพลง นะฮะ
บางคนบอกก่อนไปทำงานคือเปิดทิ้งไว้แล้วก็ไปอาบน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาฟัง
เปิด แล้วก็ค่อยมาฟังใช่ไหม ฮะประมาณสักสองเพลงได้เนาะ
ใช่
อันนี้เปิดมาก็โอเคแล้วนะฮะก็คือเสียงใสปิ้งเลย กริบเลยนะฮะ อันนี้น้ำหนักจะเยอะนิดนึงนะฮะ
ใช่
ก็คือว่า
ตัวใหญ่มากเลย
มันส่งต่างจังหวัดได้ไหมเนี่ยอย่างนี้
ส่งก็ส่งได้แต่ต้องแบบ
ส่งได้ แพ็ค
แพ็คดีๆมากอะ
โอ้โห
เพราะโยนกัน
ฮะแต่ว่ามาเอาเองดีกว่านะ
ผมว่าอย่างนั้นว่าเขา
<laughs>
เคยส่งไปเบตงอะ
ฮะเคยส่งไป
แต่ว่าเป็นนี่เป็นแมคอินทอชนะ
ฮะ
ตีลังไม้ส่งไป
อ๋อคือแพ็คอย่างดีเลย
คือ แพ็คแล้วก็ตีลังไม้ทีใส่ไปให้เขาอะ
ฮะ
เพราะว่าถ้าเกิดไปอย่างลังกระดาษนี่เรียบร้อยหมดอะไม่เหลือหรอกโยนกันโอ้โห เสียดายของไม่ใช่หรอกเสียดายของ
ฮะ ถ้าเป็นกรุงเทพในเขตกรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ไปส่งให้ได้
ใช่
นะฮะ
กรุงเทพไม่ยากหรอกครับ
ใส่รถไปดีกว่าเนาะใส่รถไปสบายๆหนักเนาะใส่รถเข็นไปหรือบางทีลูกค้ามารับเองก็มี
ใช่มารับเองก็มี
โอ้โหเสียง นี่นะฮะเน้นไปทางแบบ อืม Vintage สุดๆเลยนะฮะ ลำโพงก็เสียงโหเสียงลึกเลยนะฮะ ลองมานั่งฟังดูนะฮะแบบโอ้โหเสียง ดีมากใส อย่างนี้อย่าง ถ้าไม่รู้ จะเอาลำโพงตัวไหนเนี่ย ให้ติดต่อมาหาพี่ได้ไหมฮะ
ได้
อย่างถามมาว่าอยากได้ AR อย่างเมื่อกี้มีลูกค้ามาอยากได้เดนนอนอะไรเงี้ย
ฮะ
ติดต่อมาได้ใช่ไหมฮะก็คือว่าเพราะว่ามันเยอะมากเลยนะ
ใช่ ใช่
มันเยอะแล้วแต่ว่าแฟนใครแฟนใครเนาะ
ใช่ใช่
อย่างถ้าแฟนนากาบิชิ ติดต่อมาได้มี แทบจะทุกยี่ห้อเลย นะฮะ เป็นแฟนสมมติเขาบอกว่ามี เป็นแฟนลำโพงอเมริกา ก็ติดต่อพี่มานะมีงบเท่าไหร่อะไรเงี้ย
นี่ ดูนั่นมีหมดฮะอังกฤษเนี่ย
ฮะ
นะฮะ B&W Session นี่ฮะของอิตาลีอย่างเงี้ย
เนี่ยนะอังกฤษ ฮะ ฮะ
นะฮะ โซนัสเฟเบอร์ของฝรั่งเศสเนี่ยดูเอาให้ดูคู่หนึ่งนี่ของฝรั่งเศส
ฮะ เมื่อกี้รู้สึกว่าพี่บอกว่าอะไรโดนัทไฟเบอร์
โซนัสเฟเบอร์
โซนัทไฟเบอร์
โซนัสเฟเบอร์
โซนัทไฟเบอร์นะ นี่นะฮะเป็นลำโพง high-end สุดๆเลยนะ
อันนี้ Triangle
โซนัทไฟเบอร์อันนี้ Triangle
ไม่ใช่ อันนี้โซนัสเฟเบอร์คือคู่นี้
ตัวนี้
นะ อันนี้จะเป็นของฝรั่งเศส
นี่เขาขายกันเหยียบแสนเลยนะ
อันนี้ของฝรั่งเศสนะครับ
ฮะ
รุ่น ยี่ห้อ Triangle นะฮะอันนี้ยังทำในฝรั่งเศสอยู่นะฮะ
Triangle
รุ่นติตุสนะฮะอันนี้
โอ้ดูสายนะ
Made in France อยู่นะฮะยังทำในฝรั่งเศสอยู่
ฮะ
คุณนี้ขายอยู่18,900
ตัวนี้นะฮะ
ใช่ 18,900
18,900 เองโอ้โหถูกมาก
เสียงดีนะฮะคุณนี้
โอ้โห
สภาพยังปิ๊งอยู่เลยนะฮะขอบเคิร์ฟยังโอเคอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ
โอ้โห
มีหลายประเทศ
ฮะ ก็คือทางยุโรปก็มี
ของแคนาดานี่โทเทมเนี่ยโทเทมโทเทม นี่โทเทม
นะของแคนาดา
โทเทมโทเทม
ก็คือว่าติดต่อมาหาพี่ได้ทางจะเป็น Facebook นะฮะเดี๋ยวผมจะปักไว้ให้โทรมาเบอร์โทรก็มีนะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิป
ใช่ หรือโทรมา มี อันนี้ไม่แพงนี่อันนี้ไม่แพง B&W
อันนี้อ๋อนี่ B&W
เพิ่งมาเนี่ย B&W ไม่แพง
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ B&W ลำโพงคู่เลย
อันนี้ขายอยู่14,000
14,000 เอง
เป็นทรง tower นะพวกนี้
ส่ง tower นะฮะโอ้โห B&W 14,000 เนี่ย
อันนี้เพิ่งมาเมื่อวานนี้เอง
นะ
วูฟเฟอร์6 นิ้ว2 ดอก tweeter ตัวหนึ่งนะฮะนี่ทรง tower ด้วยตั้งพื้นนะ
นี่นะ ฮะ โอ้โหก็คือ
นี่แฟน B&W
ทุ่ม2ดอกแล้วก็ tweeter ดอกหนึ่ง
ใช่ ใช่
นี่ฮะ B&W เลยนะ นะฮะเมื่อกี้เดินผ่านก็ไม่เห็นนะโอ้โหนี่
มันซุก
ทรงนี้ไม่เคยเห็นเลยนะทรง tower นี่
มันซุกอยู่นี่
อันนี้นะฮะของแคนาดา
โทเทม
นะพวก Tannoy ก็มีนะฮะ ก็คือมีหมดเลยทั้งยุโรปทั้งฝั่งอเมริกามีหมดเลย
ใช่ใช่
นะฮะจะเป็นยุโรปลำโพงยุโรปอะไรนะฝั่งอเมริกาแล้วก็แอมของยุโรปอเมริกา มีหมดญี่ปุ่นก็มี
ใช่ครับ
นะฮะก็คือติดต่อมาทางช่องทางไหนก็ได้นะฮะ Facebook ก็ได้
ใช่
นะ YouTube ก็มีนะเดี๋ยวผมจะปักไว้ให้ใต้คลิปหมดเลยเรียงเป็นตับเลยก็คือมีทั้ง YouTube Facebook แล้วก็เบอร์โทร Location
อือฮึ
เดินเข้ามาได้เลยนะ on-site ได้เลยเปิดทุกวันนะฮะ
โทรมาก่อนนะ
เดี๋ยวโทรมาก่อน
เพราะว่าบางทีผมไม่อยู่มั้ง <laughs> ไม่อะไรได้ไม่เสียเที่ยวไม่ใช่อะไรหรอก
ฮะ ฮะเพราะว่าบางทีไปส่ง
ตอนนี้น้ำมันมันแพง <laughs> โทรมาก่อนแล้ว
ฮะ ว่าวันนี้อยู่ไหม
มาไม่เจอว่าผมอยู่หรือเปล่า
นะฮะ